ปลูกไว้ในสวนปาล์มค่ะ ปลูกไว้คุมหญ้า เพราะว่าเราเปิดระบบน้ำสปริงเกอร์หญ้ามันจะเยอะ ก็เลยปลูกกระชายไว้ ยังปลูกไม่เต็มแล้วค่ะ ค่อยๆปลูกไป ตอนที่จะปลูกนะคะ เอาไมคอร์ไรซาไลฟอสเฟตคลุก คลุกใน เง่ากระชายอะค่ะ แล้วมันก็จะ เหมือนแบบว่ามีจุลินทรีย์ตัวดีช่วยย่อย ปุ๋ย เป็นไอออน ดรสปานีเขาพูดให้ฟัง ก็ปลูกแป๊บเดียวมันก็จะโตอะค่ะ หัวก็ดกด้วยนะคะ เพราะว่ารากรากเยอะ ตรงนี้ปลูกได้เยอะพอสมควรแล้ว มีกฤษณาด้วยค่ะ นี่มีกระชายด้วย มีข่า ทำเกษตรพอมีระบบน้ำ จะปลูกอะไรก็ได้ง่าย